สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และก็ไปดูกันที่ราคาทองคำก็ปิดร่วงลงนะครับวันนี้เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไรหลังจากที่ราคาทองคำพุ่งขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ขณะนี้นักลงทุนก็มุ่งให้ความสนใจไปที่รายงานดัชนี พี ซี อี ของสหรัฐนะครับ เพื่อประเมินแนวโน้มเงินเฟ้อและทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ อันนี้นะครับก็จากประเด็นดังกล่าวนะครับที่ทำให้ราคาทองคำขึ้นไปสัปดาห์ก่อนแล้วก็ตอนนี้ร่วงลงมานะครับ ตอนนี้ก็ถึงแนวรับแล้วเรียบร้อยอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นไปแล้วนะครับ คาดว่าจะขึ้นไปที่บริเวณ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง จนถึง สองพันสี่ร้อย และ สองพันสี่ร้อยเก้า นะก็เป็นสามระดับนะที่คาดว่าราคาทองคำจะขึ้นมาทดสอบ แนวต้านบริเวณนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าประกาศตัว พี ซี อี คืนนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ โอเค ต่อไปก็ไปดูกันที่ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ น้ำมันดิบ เวสต์เท็กซัส ปิดบวกนะครับ หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี นะครับ ประจำไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยระบุว่า จี ดี พี เนี่ย ขยายตัว สองจุดแปด นะ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีการขยายตัวเพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่แล้วนะครับ โดยในการขยายตัวของ จี ดี พี ในไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ได้รับแรงหนุนจากการที่การใช้จ่ายของผู้บริโภคและการลงทุนของภาคเอกชน อย่างไรก็ตามนะครับ ราคาน้ำมันอาจร่วงลงต่อได้เนื่องจากนักลงทุนนะครับ วิตกกังวลเกี่ยวกับการนำเข้าน้ำมันของจีน ที่ชะลอตัวลงครับ โดยข้อมูลของรัฐบาลจีนนะบ่งชี้ว่าการนำเข้าน้ำมันและการกลั่นน้ำมันของจีนในปีนี้มีแนวโน้ม จะอยู่ในระดับต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากอุปสงค์ที่อ่อนแอท่ามกลางภาวะซบเซาของเศรษฐกิจภายในประเทศ นอกจากนี้นะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยยังถูกกดดันจากรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา รวมทั้งวิตกกังวลนะครับ เกี่ยวกับอุปสงค์น้ำมันในช่วงฤดูร้อน ขณะเดียวกันนะครับ ก็มีการคาดการณ์ว่าโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งในสหรัฐนะครับ จะรายงานผลประกอบการลดลงอย่างมากในไตรมาสที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยครับดีดขึ้นมานะครับ ถึงบริเวณ supply นะครับ ช่วงประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาน่าจะยังพักตัวอยู่นะ หลังจากที่ราคาพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะ คาดการณ์ว่าราคาเนี่ยอาจจะพุ่งขึ้นได้อีกนะครับ จากแนวโน้มในปัจจุบันนะ ใน time frame ระดับ เอช หนึ่ง จะเห็นว่าราคาเนี่ย break trend line ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถัดไปเนี่ยอาจจะขึ้นมาถึงบริเวณ เจ็ดสิบเก้าจุดสามแปด แล้วก็ถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบจุดสองหก ถึงประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า อันนี้ก็เป็นโซนแนวต้านที่น่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่าสองระดับนี้นะครับไม่สามารถที่จะผ่านไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาจะร่วงลงมาต่อได้นะครับ ถัดไปก็ไปดูกันที่ดัชนีดาวโจนส์กันนะครับ ดัชนีดาวโจนส์นะครับก็ปิดบวกนะครับวันนี้ขานรับตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี นะครับของสหรัฐที่ขยายตัวดีเกินคาดในไตรมาสที่สอง แต่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ นะครับยังคงปิดในแดนลบ เนื่องจากนักลงทุนนะครับเทขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องจากวันพุธที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้นะแนวโน้มของดาวโจนส์เนี่ยยังอยู่ในขาขึ้นอยู่นะครับยังไม่เสียทรงสำหรับขาขึ้นนะตรงนี้เนี่ยเป็น demand zone ที่น่าสนใจสำหรับฝั่ง buy นะครับแล้วก็ขึ้นไปทดสอบบริเวณ supply ช่วง สี่หมื่นสี่ร้อย ไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราให้โฟกัสที่โซนถัดไปจะดีกว่านะก็คืออยู่บริเวณ ช่วง สี่หมื่นหกร้อย ถึง สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ โซนนี้นะครับก็น่าสนใจถ้าเกิดว่าราคายังไม่ผ่านอาจจะย่อตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้แนวรับตรงนี้นะครับก็คือบริเวณ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า ตรงนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่หลุดเนี่ยมีโอกาสขึ้นต่อแต่ถ้าหลุดเนี่ยอาจจะทำให้ขาขึ้นเนี่ยเสียทรงได้นะครับ สำหรับข่าวตามตารางวันนี้นะครับช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งจะมีประกาศตัวเลข พี ซี อี นะครับซึ่ง พี ซี อี เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่ครับแล้วก็อาจจะทำให้เฟดเนี่ยอาจจะดูว่าตัวเนี้ยออกมาแข็งแกร่งหรือเปล่าถ้าเกิดว่าออกมาดีนะครับเฟดเนี่ยอาจจะพิจารณาปรับเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของข่าว พี ซี อี ตอนช่วงประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ โอเคนะโอเคนะครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้ครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ